อยากฉีดอีก
มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาฉีดวัคซีน
อันนี้อันนี้เข็มแรกเลยใช่ไหมน่าสงสารเด็กเนาะโอ้โหตอนนี้ฝนอย่างแรงฝนสาดหมดแล้วเนี่ยพอแล้ววันนี้กูเปียกหมดแล้ว
เป็นครูอยู่ไหม
สวัสดีครับมาอยู่ที่โรบินสันชัยภูมินะฮะพอดีว่าวันนี้เป็นวันที่นักเรียนฉีดวัคซีนวันแรกของโรงเรียนเราไฟเซอร์ไฟเซอร์เอามาดูกันบรรยากาศนะเราจะเดินจากข้างหลังไปด้านหน้าตอนนี้แถวก็ยาวออกมาตรงที่จอดรถนะฮะ แล้วก็ยาวไปด้านหน้าตรงนู้นเลยตรงทางเข้าทางเข้าหนึ่งอันนี้ตั้งเอาเองไม่รู้ทางเข้าเท่าไหร่ อันนี้คือบรรยากาศแถวเด็กเยอะมากกำลังตรวจเช็คเอกสารแล้วก็รอคิวกันอยู่นี่ฮะแถวก็ยาวมาจนถึงหน้าไอ้ร้านพิซซ่าเลยอันนี้คือหัวแถวละน่าจะมีบางกลุ่มที่ขึ้นไปฉีดแล้วนะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันข้างในครับตอนนี้ห้างยังไม่เปิดนะครับเช้าอยู่น่าจะประมาณแปดโมงครึ่งตอนนี้เดี๋ยวเดินตามสาวๆไปก็จะพากูไปไหนวะ อันนี้เด็กกลุ่มใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะฮะ ถ้าจะจะสังเกตดูข้างหลังนะครับก็เริ่มมีการทยอยเคลื่อนขบวนกันแล้วนะฮะอันนี้ก็กำลังเดินไปจุดฉีดนะครับเดี๋ยวมาดูกันจุดฉีดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมาดูวัคซีนเข็มแรกอันนี้อันนี้เข็มแรกเลยใช่ไหมพี่ <laughs> เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ทยอยฉีดกันแบบเร็วมากนะฮะฉีดได้เร็วมากๆใช้เวลาฉีดแป๊บเดียวนะครับต่อคนน่าจะไม่ถึงยี่สิบวินะยี่สิบวินาทีต่อคนนะฮะจุดฉีดก็มีหลายหลายโต๊ะอยู่เหมือนกันฝั่งนี้ก็ใช่นะ นี่ เจ็บไหมฮะ
ไม่เจ็บ
รู้สึกไง
รู้สึกอยากฉีดอีก
ไม่ได้ฉีดเลยนักหนาวะ อันนี้คือกลุ่มคนที่ฉีดเรียบร้อยแล้วนะฮะ เวลาผ่านมาก็เที่ยงวันแล้วนะฮะเด็กก็กำลังทยอยอ่าฉีดวัคซีนกันเยอะน่าสงสารเด็กเนาะ
ใช่ เด็กแม่งหิวข้าว
กูแม่งแอบมาหลอยกินก่อน
ก็เลยมากินเผื่อเด็กไง
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวกินเสร็จก็คงไม่หาอะไรลงไปฝากเด็กหรอกเนาะ
ไม่ใช่ลูกกู ล้อเล่นล้อเล่นอดทนนะครับแต่ว่า
อดทนนะครับเป็นกำลังใจให้
นักเรียนต้องมีความอดทนแต่ครูจะไม่อดทนแล้ว ครูขอกินก่อน
กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับอิ่มแล้วนักเรียนก็น่าจะอิ่มด้วยแหละเดี๋ยวลงไปทำงานกันต่อ
ตามหาพี่ตาก่อน
ตามหาทำไม
เอาบัตรเข้าไง
อ่าอ่าอ่าไป นี่จะเป็นสถานการณ์ตอนบ่ายนะครับ ก็จะเป็นนักเรียนชั้นม สามซะส่วนใหญ่ม สอง ม สามนะ ผ่านไปสักพักนะ ไม่มีแดดแต่มีฝนนะวันนี้โอ้โห อะไรมันจะขนาดนั้นเดี๋ยวดูข้างหน้าเขากำลังแก้ปัญหากันอยู่ฮะ นี่ ไม่รู้จะเอายังไงฮะ โอ้โหแม่งตอนนี้ฝนอย่างแรง แล้วดูดิเด็กอยู่ยังไงเนี่ย ฝนสาดหมดแล้วเนี่ยนะ เนี่ยตอนนี้ฝนเริ่มซาแล้วแล้วก็ด้านนอกนี้ก็เริ่มหมดแล้วแหละรอบนี้น่าจะรอบสุดท้ายนะส่วนคนที่มาใหม่ก็จะให้มาต่อฝั่งนี้รอบนี้น่าจะหมดทั้งสองฝั่งนะครับก็คงได้ไปต่อข้างในนะฝนตกครับวันนี้โอ้ยฝนแรงมาก
แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่านักเรียนทำอะไรตอนรอฉีดวัคซีน
คิวยาวใช่ไหมอะ
พอกับที่บ้านทางเสียนะฮะ
<laughs> นี่กลับมาที่ข้างบนนะบรรยากาศรอฉีดวัคซีนข้างในนะอันนี้ก็จะสบายหน่อยเย็นแต่ตอนนี้น่าจะหนาวนะ จุดฉีดวัคซีนก็อยู่นู้นนะ
ต่อไปนะครับจะเป็นการพบกับคนที่มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาฉีดวัคซีน
พอแล้วครับเข้ามาข้างในแล้วแม่งข้างนอกเรียบร้อยหมดแล้ว
เละเทะ
พอแล้ววันนี้กูเปียกหมดแล้ว ปิดคลิปครับ
ปวดหลังมากอะ
เออเจอกันคลิปหน้า